การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย วีซ่า และ Amazing Thailand Grand Sale ดีใจเสนอ นิมมาน Shopping and Dining Rally ครั้งที่ สอง ชวนก๊วนมาเที่ยวช็อปชิม อิ่มสุดมันฮา เสาร์ที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้ สามโมงเย็นถึง สามทุ่ม ยิ้มรับเงินขวัญถุงติดกระเป๋า แล้วพาทีมปั่นสามล้อถีบ ตามล่าอาซีจากร้านค้าบนย่านนิมมานเหมิน ลุ้นรับแพ็กเกจทัวร์และรางวัลอื่น ๆ อีกมากมาย สมัครฟรี ทีมละ สาม คน โทรเลย ศูนย์ ห้า สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ นิมมาน Shopping and Dining Rally. Apply it free. For more information, please call zero eight one three six six three five nine nine.